เขามาส่งตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยแต่ก็มีคนขโมยไปหรอกค่ะของมีค่า Apple Pencil อย่างเงี้ยค่ะตั้งหลายพัน
โอ้ยไม่หายหรอก
ว่าคุณคะหมดแล้วค่ะ
มันจะหมดได้ยังไงอะลูก
การบ้านอะไรของครูเนี่ยให้วาดรูปดาวเทียมตลกแล้วใครจะไปวาดได้เพื่อนๆก็อาจจะวาดได้นะเพราะเขามี Apple Pencil กันไงล่ะเราไม่มี Apple Pencil มันจะไปวาดยังไงอะโอ้เนี่ยดูดิวาดอะไรก็ไม่ได้เอาหนาเกินไปอีกอืมนี่ต้องอย่างนี้ดาวเทียมในดาวเทียมแล้วก็ต้องมีปีกใช่ไหมแผงโซลาร์เซลล์นี่โอ้ยมันจะไปวาดได้ยังไงเราแบบนี้อ่ะอ๋อเราทนไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นไปขอแคมูซื้อ Apple Pencil ดีกว่า
โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้โหแย่จังเลยอะทุกวันนี้สังคมก็แย่จะแย่อยู่แล้วยังจะมาทำอะไรแบบนี้อีกเฮ้ย
แคมูคะบ่นอะไรอยู่คะ
นี่นี่นี่น้องพิมพ์มาดูเลยมีแบบนี้ด้วยนี่แม่กำลังอ่านข่าวเห็นภาพข่าวไหมก็คือว่าคนนี้เขาเป็นคนส่งอาหารใช่ไหมแล้วเขาก็มาส่งอาหารแต่ว่าที่หน้าบ้านเนี้ยมีกล่องพัสดุอยู่ไงมีพัสดุมาส่งก่อนหน้านั้นคนส่งอาหารมาถึงส่งอาหารเสร็จแอบหยิบพัสดุที่อยู่หน้าบ้านนั้นน่ะออกไปด้วย
ทำไมคะ อุ้ย อ่ะฮะ อ๋อเขาขโมยเหรอคะ
ใช่ดูสิเนี่ยแม่กำลังบ่นว่าตอนเนี้ยนะอะไรอะไรคะ
เรื่องนั้นไม่สำคัญค่ะคือ
สำคัญสิ
เออสำคัญก็สำคัญแต่ว่าหนูจะขอซื้อ
ซื้ออะไรอีกล่ะซื้อตลอดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะ Pop It ซื้อมากี่แบบละอันนี้จะอะไรอีกล่ะฮะหรือขนมขนมอะไรอ่ะขนมก็ซื้อมาเท่าไหร่ละอ่ะเหลือ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หยุ ดแคมูลขาครั้งนี้ไม่ใช่ขนมไม่ใช่ของเล่นของไร้สาระแต่มันเป็นของจริงจังค่ะมันเป็นของใช้นั่นก็คือ Apple Pencil ค่ะ
Apple Pen โห Apple Pencil
ใช่หมดเลย
ตั้งหลายพันนะลูกแพงมากเลย
ก็ ก็ตั้งหลายพันแต่ว่ามันจำเป็นต้องใช้ค่ะอย่างการบ้านเนี่ยดูแม่คะครูสั่งให้หนูวาดรูปดาวเทียมค่ะและดูที่หนูวาด
หืม โอ้จะก็วาดไปสินี่โอ้ก็คล้ายๆนะเนี่ย
ดูที่หนู เออแคมูนแต่เพื่อนๆเขามี Apple Pencil กันทุกคนเขาก็เลยวาดได้ไงคะส่วนหนูไม่มีก็เลยลำบากวาดก็ผิดปกติอะไรก็ไม่รู้อย่างนี้อยู่คนเดียว้ค่ะแล้วต้องเอาไปส่งครูคิดดูครูก็คิดยังไงอ้าวของคนอื่นอุ้ยเกรด
โอ แต่ว่ามัน
A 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 พอเรามาดูอ่ะโอ้ my god อย่างนี้ทำไงอะแม่
มันต้องใช้จริงๆเหรอลูก
มันต้องใช้จริงๆค่ะการบ้านอย่างอื่นก็ต้องใช้ไม่ใช่แค่วาดรูปดาวเทียมเนี่ยหรอกค่ะ
จริงเหรอ
นะแคมูนมันจำเป็นต้องใช้จริงๆนะคะในอนาคตอาจจะจำเป็นต้องใช้มากกว่านี้ก็ได้นะคะแคมูน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูสิแบบไหนแบบไหนแบบนี้หรือเปล่า
อืมก็แบบที่เชื่อมกับ iPad รุ่นหนูอะค่ะแคมูนลอง
มันจะต้องเป็นรุ่นไหนอ่ะถ้ารุ่นหนึ่งสามพันรุ่นสองสี่พันกว่าของหนูโห
อ่า
iPad Air มันต้องใช้รุ่นสองโหต้องสี่พันกว่านะ
เอ้ยแคมูนค่ะแต่ว่าเอาเอามาวันนี้เลย นะคะหนูต้องรีบใช้วาดรูปส่งครูค่ะ
โอ้ยน้องพิมพ์
ไม่ต้องส่งมาลืนแล้ว
สมัยนี้นะคะก็ต้องสั่งออนไลน์เท่านั้นค่ะไปซื้อที่ร้านก็ไม่ได้สั่งออนไลน์ก็หนูต้องให้เวลาเขาส่งขนส่งมาหน่อยไหม
เออจริงด้วยลืม ได้พรุ่งนี้เหรอคะ
เร็วที่สุดก็คงพรุ่งนี้วันนี้ไม่มีทางได้หรอกลูก
อ่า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 โอเคอย่างน้อยก็น่าจะ วาดทันแล้วมั้งส่งมาลืนโอเคโอเค
อ่ะอ่ะอ่ะสั่งนะ
ค่ะ
โอ้ยแพงมากเลยเนี่ยดูสิโห
เฮ้ในที่สุดเราก็จะ Apple Pencil แล้
อ่ะอ่ะ
ว
จ่ายเงินก่อน อุ้ยเอ้าโทรศัพท์อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงค่ะมือเลอะมือเลอะโทรศัพท์โทรศัพท์โทรกันทั้งวันเลยเดี๋ยวอะไรนี่เบอร์แปลกๆเบอร์ใครอะ ฮัลโหลค่ะ อ๋อจากที่ไหนนะคะ อ๋อ ดี เอช แอล อ๋อ Apple Pencil อ๋อค่ะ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 ได้วางไว้ได้เลยค่ะไม่หายค่ะวางไว้หน้าบ้านมันจะมีน่าจะมีพัสดุกล่องอื่นๆวางอยู่ตรงหน้าบ้านด้วยใช่ที่เป็นประตูกระจกอะค่ะ อ่าเอาวางไว้ได้เลยอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ลงไปเอาไม่ต้องกลัวหายค่ะไม่ต้องกลัวใช่ใช่พอดีพี่ติดธุระอยู่ลงไปไม่ได้ ค่ะวางไว้เลยนะคะขอบคุณค่ะ หืม Apple Pencil มาแล้วน้องพิมพ์ต้องดีใจแน่ๆเลย วางไว้หน้าบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวทำธุระเสร็จแล้วค่อยลงไปเอาอืม
แคมูนี่มันเย็นแล้วนะคะหนูหิวข้าวเขายังไม่มาส่งอีกหรอคะแคม
อุ้ยใจเย็นๆนี่ไงแม่กำลังกดดู
ู
status อยู่เขาออกจากร้านมาแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงมื้อเย็นพอดีคนเขาคงสั่งอาหารเยอะนี่ไงแต่เขาออกมาจากร้านแล้วล่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยนี่ไงโทรมาแล้ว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 
ไหนคะ ค่ะ ใกล้บ้านเราแล้วนี่คะ
ฮัลโหลค่ะค่ะคุณแกล็บนะคะ ค่ะอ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 ่ะถูกแล้วถูกแล้วซ้ายมือค่ะซ้ายมืออ่าเลยเลยบ้านนั้นมาละเออค่ะค่ะถูกต้องบ้านที่เป็นประตูกระจกเลยอ่าใช่ใช่ แขวนไว้เลยค่ะ ฮะไม่มีที่แขวนเออจริงด้วยเอองั้นงาคุณคุณแกล็บมองเห็นว่าที่หน้าบ้านมีพัสดุกองกองอยู่ไหมคะอ่าใช่แล้วมันก็ใช่ใช่อันนั้นแหละค่ะแล้วคุณก็เอาถุงอาหารเนี่ยนะวางไว้ข้างบนสุดเลยนะคะเพราะว่าถ้าคุณวางที่พื้นแมวจะมาเอาไปกินค่ะ ใช่ค่ะอาฝากวางไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวลงไปเอาโอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วมาแล้วไปไปไป
เย้อาหารมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่าไปไปลงไปเอา
แคมูลไปเอาเลยค่ะเดี๋ยวหนูนั่งรอ
แม่ลงไปเอาแน่นอนหนูไปช่วยแม่ด้วยค่ะ
อ่ะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
เราก็สั่งกันมาแค่เล็กๆน้อยๆทำไมต้องไปช่วยกันขนขึ้นมาด้วยคะ
มันไม่ใช่มีแต่อาหารไงมันมีพัสดุเยอะแยะเลยเนี่ยกองไว้ข้างล่าง
พัสดุอะไรคะ
ก็ที่แม่สั่งมา
แม่แคมูลช็อปออนไลน์เยอะอีกแล้วละสิท่า
อ่ะไม่เอาก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีของของหนูด้วย
คิวพอเก็ตแบบ ของของหนูของของหนูอะไรคะอะไรคะหนูไม่ได้สั่งอะไร
เอาก็ Apple Pencil ไง
Apple Pencil แคมูลมันมาส่งแล้วเหรอคะ
ใช่มาตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยเขาโทรมาบอกแม่ให้เขาวางไว้ <laughs> นี่ยังไม่ได้เอาไปเอานะ
โอ้ ยแคมูลค่ะทำไมแคมูลไม่บอกหนูล่ะคะหนูรอรีบใช้จะต้องส่งครูพรุ่งนี้แล้วค่ะมันจะไปวาดทันได้ไงคะ
โห ก็วันทั้งวันนะมีคนส่งของเยอะแยะให้แม่วิ่งขึ้นวิ่งลงไปเอานี่คงโหวิ่งไปสิบรอบแม่ก็เลยกะว่าอ่ะส่งกันให้ครบทั้งวี่ทั้งวันเสร็จปุ๊บไปเอาเข้ามาทีเดียวไง
อ่า ค่ะโอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วยขนจ้า
อ่ะไปไปขนกันค่ะ
นี่ เขามาส่งตั้งนานแล้วอย่างเงี้ยแต่ก็มีคนขโมยไปหรอกค่ะของมีค่า Apple Pencil อย่างเงี้ยค่ะตั้งหลายพัน
โอ้ยไม่หายหรอกนี่ขนาดโน้ตบุ๊กแม่ซื้อมานะยังวางไว้หน้าบ้านได้ไม่หายเลยแถวนี้ไม่มีใครหยิบไปหรอกเปิดหยิบของเข้ามานี่เอ้ยอาหารแม่มาแล้วนี่โอ้ขาหมูน่ากินมาก
จริงเหรอคะ อุ้ยยา อาหารของเราอุ้ยน่ากินมาก อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้
ไหนดูสิ
อันนี้อาหารเอาว่าแชมพูหมานี่ร้านแชมพูหมา
ปูมาไหนดูสิคะ
อันนี้เหรออ๋ออันนี้วิตามินนี่ร้านวิตามินค่ะนี่วิตามินร้านยา
จามิน โอ้โห กล่องใหญ่มากว้ายอะไรเนี่ยจิงจก
อะไรแม่ตกใจไหนอันนี้หรือเปล่าอุ้ยเป็น Apple Pencil ไม่ใช่ใช่กล่องใหญ่ขนาดนี้ดูดิส่งมาจากไหน
ไม่น่าใช่ ว่าคุณคะหมดแล้วค่ะ
มันจะหมดได้ยังไงอะลูกก็เขาโทรมาเมื่อเช้า ดี เอช แอล มีเจ้าเดียวก็คือว่า Apple Pencil อันอื่นมันเป็น เจ แอน ที มันเป็นแฟลชเป็นอะไรอย่างอื่นหมดเลย
เดี๋ยวแคมูลคะ มันไม่มีแคมูลก็ดูสิคะ
ไหนดูดีหรือเปล่าน้อง
มันไม่มีแล้ว
เอ้าหายไปไหนอะไม่มีจริงๆด้วยโอ้ ไม่มีจริงด้วยลูก
เออนั่นไงแคมูลค่ะหนูบอกแล้ว Apple Pencil ค่ะมันตั้งหลายพันมันเป็นของล้ำค่ามีคนขโมยไปแน่ๆเลยแคมูลให้เขามาบอกกันตั้งแต่เช้ามันก็ต้องหายสิคะ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น แม่เช็ค status ดูก่อนบางทีเขาอาจจะโทรมาแล้วเขาไม่ยอมวางส่ง
ทำไมคะไหนไหนไหน เออเออ นั่นไงเออแน่นอนแน่นอน
เฮ้ย น้องพิม
ค่ะแคมูล
มันขึ้นว่า delivered แปลว่าส่งแล้ว
เออมา
ส่งแล้วเดี๋ยวใจเย็นมีอีกก๊อกหนึ่งบางทีมันอาจจะอยู่ในนี้
คือ คือ
อันนี้อันนี้เอาไม่ใช่นี่
มันขโมยไปแล้วไม่มีทาง
เจแอนที อันนี้อะไร
ไม่มีทาง
อันนี้อันนี้ไปรษณีย์ไทย
โอ้มันอยากไม่ขอ Apple Pencil ด้วยมั้งคะ
อันนี้เคอรี่โอ้อ๋อรู้ละ
ฮะ
อยู่ในถุงอาหาร
ถุง ไหน
เออเออ
ไหนคะนี่ไงคะไหน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรเลยแค่มูนะ
เดี๋ยวนะ
Apple Pencil
น้องพิมพ์
ทำไมคะ
แน่แน่เลยมันต้องเหมือนกับข่าวที่แม่ดูเมื่อวานที่แม่ให้หนูดูจำได้ไหม
ข่าวอะไรคะแค่มูมานั่งมานั่งมานั่ง
ที่บอกที่บอกนี่ไงที่เขาบอกว่ามีคนนะมีกล้องวงจรปิดวงจรปิดที่หน้าบ้านนะเขาจับภาพได้คือคนน่ะเอาของมาส่งใช่ไหมเอาอาหารมาส่งปุ๊บ เขาต้องหยิบ Apple Pencil หนูไปแน่เลยอะ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวแม่มีเบอร์โทรเพราะว่าเมื่อกี้เขาโทรมาถามข้าง
ทำไมคะ อ่า อ่าอ่า
แม่มีเบอร์โทร
อ่าโทรไปเลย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 
โทรไปเลย
อย่างนี้ต้องเรียกตำรวจจับขโมยของห้องค่ะ
ฮัลโหล แก๊ปใช่ไหมคะ ที่เมื่อกี้เข้ามาส่งอาหารนะคะที่บ้านประตูกระจกอะค่ะ
อืม อืม
นี่พี่นะมีเบอร์โทรคุณมีรูปคุณอยู่แล้วก็สามารถเช็คประวัติกลับไปที่บริษัทคุณได้นะคุณทำตกใจคุณทำอะไรคุณต้องรู้ตัวดี
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำ ส่งอาหาร
ยังจะมาตีหน้าซื่อ
พูดความจริงมาแล้วเดี๋ยวจะให้อภัยนะคะคุณเอาของมาคืนเดี๋ยวนี้ถ้าคุณเอาของมาคืนแต่โดยดีพี่จะให้อภัย ของอาหารไม่ใช่อาหารอาหารนะส่งมาแล้วได้รับแล้วแต่คุณหยิบของไปจากหน้าบ้านพี่ไงคะ
ใช่ค่ะ
คุณรู้ใช่ไหมว่าเป็นของมีค่ามันจะเป็นกล่องแท่งๆยาวๆคุณรู้ใช่ไหมว่ามันดูเป็นของมีค่า ของเล็กๆกล่องเล็กมันจะมีค่าไง นี่แล้วเอาไปแบบนี้นะ ยังไงก็ตามจับเจอแล้วถ้าไปจำตามจับเจอได้ไม่เอามาคืนนะใช่จะต้องโดนข้อหาคดีอาญาเลยคดีอาญา
เรียกตำรวจจับเลย ติดคุกตลอดชีวิต
ไม่มีหลักฐานหรอนี่บ้านหน้าบ้านพี่มีกล้องวงจรปิดมีหลักฐาน
บ้านเราไม่มีกล้องวงจรปิดค่ะ
มีค่ะลูกพี่ไม่รู้ใช่มีกล้องวงจรปิดโอ้โหเสียงแข็งยังไงก็ไม่ยอมรับไม่เถียงคำไม่ตกฟากจริงเลยอ่ะพี่ไม่คุยกับคุณละเจอที่ศาลเลยแล้วกัน
แคมูลจะไปไหว้เจ้าเหรอคะ
ศาลอาญาไม่ใช่ศาลเจ้าอ่ะ
ศาลอาญา
เออไม่คุยแล้วแค่นี้นะ โอ้โหเจ็บใจมากเลยนะเนี่ย
แคมูลคะ ถ้าแคมูลจะไปศาลเราไม่มีกล้องวงจรปิดแล้วภาพของเราจะไปเอามาจากที่ไหนที่แคมูลบอกว่าฉันมีรูปคุณฉันมีรูปคุณนะคะอย่างนี้ทำไงคะหลักฐานของเราก็ไม่มีสิคะ
โอ้ ย ก็นั่นนะสิแล้วเราจะเอาผิดได้ยังไงนี่โมโหมากเลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแคมูล
แต่ยังไงแม่ก็ต้องเอาผิดให้ถึงที่
ข้ามดาวแคมูลจะไปศาลจริงๆเหรอคะ
โอ้ไม่รู้อ่ะแต่ว่าฟ้องบริษัทโทรไปฟ้องบริษัทเลยไหม
เดี๋ยว
หุยพูดแล้วมันก็เจ็บใจคือยังไงก็ตามนะคะลูกแม่จะต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดคนแบบนี้เนี่ยเหมือนมันมันซ้ำเติมสังคมไงตอนเนี้ยสังคมก็บอบช้ำใช่
ใช่นะช่วงโควิดอยู่ด้วย เออ
เนี่ยแล้วดูดิมาทำแบบเนี้ยทำให้เสียหายถึงอาชีพเขาเลยนะโอ้ยแม่นะโมโหเงินเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ย
ค่ะค่ะเฮ้ยโมโหจริงๆเลยต่อยกำแพงไปรู้เลย
ไป ไป ไปถามพี่สากันความหวังสุดท้ายแล้วแต่แม่ว่านะคงไม่ค่อยได้อะไรหรอกเพราะว่า
ทำไมคะ
แม่มั่นใจว่าพี่สาไม่มายุ่งกับพัสดุแม่ยังไงก็ต้องเป็นแกะแน่นอนไป
ค่ะค่ะค่ะแต่ลองไปถามดูเนาะ
สาสาสานี่นี่นี่พี่มีเรื่องสำคัญจะถามเธอคือ
ถามเลยถามเลย
แม่จ๋าไม่กินอันนี้
เมื่อจะ นัชชาอย่าเพิ่งยุ่งนะคะเพราะว่าป้ามีเรื่องสำคัญจะต้องคุยกับแม่ก่อนนะคะ
อย่าเพิ่ง ค่ะ
จะไปทำธุระแล้วเนี่ย
โอ้ยเรื่องสำคัญนะก็คือ
หนูไม่กินอันนี้
นัชชา คือป้ามีเรื่องสำคัญจะพูดกับแม่หนูเงียบๆก่อนนะ
ก็หนูบอกว่าไม่กินหนูอยากกินกุนเชียงเหมือนตอนนั้น
คุณเชียง
นัชชาเงียบๆก่อนฮะไม่เดี๋ยวหนูถามเองค่ะพี่สายค่ะเมื่อเช้าพี่สายเห็นกล่องพัสดุที่เป็น
อะไรนะฮะ อ่า
Apple Pencil ของหนูไหมคะ
เออ
แบบแบบ
อธิบายสิอธิบาย
นี่ แบบนี้เลยค่ะมันเป็นกล่องยาวๆแบบนี้สีขาวแบบนี้แล้วก็ แคมูลทำไมมันมาอยู่นี่ได้ล่ะคะมาอยู่กับนัชชาเนี่ย
เออไม่ใช่วุ้นเชียงเหรอนี่โอ้โหเห็นห่อยาวๆคิดว่าวุ้นเชียง
อ้าว อ๋อ น้องพี่แม่รู้แล้วที่นัชชาบอกแกะออกมาบอกว่าหนูไม่อยากกินอันนี้แต่หนูอยากกินกุนเชียงเออสาเธอหยิบขึ้นมาแบบนี้ก็เดินนึกว่าเป็นกุนเชียงเธอสั่งกุนเชียงออนไลน์เหรอ เออ
แม่
เออกุนเชียงออนไลน์
เดี๋ยว นั่นไม่ใช่ประเด็น
อ่ะ
ประเด็นไม่ใช่พี่สาแต่ที่เคมูลไปโวยแก๊ปว่าจะไปเจอกันที่ศาลล่ะคะ โทรไปขอโทษเขาเดี๋ยวนี้เลยเคมูลว่าเราเข้าใจผิด
อ่ะหนูหนูโทรหนูโทรหนูโทรหนูหนูโทรหนูโทรเลย
แม่แม่ เราเราบอกว่าไงคะเราบอกว่าอ๋อเมื่อกี้เป็น
เออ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 พี่พี่สาโทรแล้วกัน
อ๋อไม่ใช่บอกว่าโอ้เมื่อกี้เป็นลูกดิฉันเองค่ะเขาไม่รู้เรื่องค่ะอย่างนี้เหรอคะอ๋อโอเคโอเค
เออเออเออใช่ใช่ใช่
เขาแล้วอ่าฮัลโหลฮัลโหลค่ะคุณแก๊ปอ่าเขาบ่นใหญ่เลยว่าฉันไม่ได้ทำอ่าอ๋อนี่คือเมื่อกี้ว่าเป็นลูกดิฉันเองนะคะฉันต้องกราบขออภัยด้วยนะคะคือว่าลูกดิฉันไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบว่าไปพูดอะไรไม่รู้เรื่องสุ่มสี่สุ่มห้างั้นลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะกราบขออภัยค่ะโอ้ยโอ้ยวางสายแล้วแคมูลขโมยหนูใหญ่เลย
โอ้ยตายแล้วแม่รู้สึกผิดมากเลยที่โทรไปด่าเขาอะ
แคมูล แหมรู้สึกผิดแต่ให้หนูพูดแทน
เออใช่ แล้วแก๊ปนะเขาก็โอ้อุตส่าห์เอาอาหารมาให้เนี่ยขี่รถตากตำแล้วยังจะไปว่าเขาอีกขอโทษนะคะขอโทษ
อืม แคมูลคะ
ฮะ
เรื่องนี้จะโทษใครดีล่ะคะ นัชชา
หนูอยากกินกุนเชียง